วันที่ 6 พฤศจิกายน 2015 โอ้โห ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเริ่มเล่าเรื่องแบบนี้ยังไงดี แต่จะพยายามเข้าเรื่องให้เร็วที่สุด เพราะรู้สึกเหมือนกำลังถูกนับถอยหลังอยู่ ตอนนี้ผมกำลังพิมพ์ข้อความนี้บนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย ระหว่างที่พิมพ์ ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองจากเงามืด ฟังดูบ้าๆก็จริง แต่ผมต้องเล่าเรื่องนี้ออกมาให้ได้ เพราะไม่มีใครที่นี่จะเชื่อสิ่งที่ผมพูด ผมเรียนไม่ทันงานจนเสี่ยงถูกพักการเรียน แถมโดนไล่ออกจากงานพาร์ทไทม์เพราะทำลูกค้าตกใจ อย่างน้อยผมก็อยากจะทำอะไรสักอย่าง เพื่อจะได้บอกตัวเองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคุ้มค่า ถึงสุดท้ายมันอาจไม่สำคัญเลยก็ตาม ปีที่แล้วผมได้รู้จักผู้ชายคนหนึ่งชื่อแจ็คดิสคอร์ เขาเป็นคนสบายๆ และโดยรวมแล้วนิสัยดีมาก เราเลยกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ผมชื่อเอธานนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัย หรือพูดได้ถูกคือพยายามจะจบปีสุดท้ายก็ว่าได้ อย่างที่บอกไป ผมกับแจ็คสนิทกันเพราะเราชอบอะไรเหมือนๆกันแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเกมแนวเดียวกัน หนังประเภทเดียวกัน ไปจนถึงรสนิยมการแต่งตัว ผมก็มีเพื่อนคนอื่นๆบ้าง แต่ไม่มีใครสนใจสิ่งเดียวกับผมเท่าแจ็ค น่าเสียดายที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อฤดูหนาวปีที่แล้ว
แจ็คเริ่มคบหาไปมาพร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งในคลาสชื่อเอลิซาไม่นานเขาก็ขอเธอเป็นแฟน และทั้งคู่ก็กลายเป็นคนรักกัน ตอนแรกผมก็ดีใจกับเขามาก เพราะแจ็คไม่ค่อยมีโชคเรื่องสาวๆสักเท่าไหร่ การได้เห็นเขามีใครสักคนที่ชอบเขาจริงๆ มันก็น่าชื่นใจอยู่เหมือนกัน พวกเรายังออกไปเที่ยวด้วยกันเป็นครั้งคราว และเธอก็ดูเป็นคนน่ารักทีเดียว เอาเข้าจริงผมเองยังแอบรู้สึกอิจฉานิดๆด้วยซ้ำ คบกันได้ราว1 เดือน ผมก็เริ่มสังเกตว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป แจ็คเลิกออกมาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน แล้วใช้เวลาอยู่กับเอลิซามากขึ้น ตอนแรกผมคิดว่านี่คงเป็นเรื่องปกติ คนมีแฟนก็มักอยากใช้เวลาอยู่กับคนรักมากหน่อย ซึ่งก็ไม่เห็นจะแปลกอะไร ผมยังได้เจอเขาอยู่บ้าง พอหลังคลาส เราก็เล่นวิดีโอเกมออนไลน์ด้วยกัน ผมเลยไม่ได้ใส่ใจอะไร จากนั้นเรื่องก็เริ่ม แปลกๆ เช้าวันหนึ่ง เราสองคนยืนต่อคิวอยู่ในโรงอาหาร อาหารของมหาวิทยาลัยเราไม่ใช่ว่าจะอร่อยที่สุด แต่ก็พอใช้ได้ เราไปกันค่อนข้างสาย คิวเลยยาวพอสมควร แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราไม่เคยชิน
สงสัยเราน่าจะมาถึงเร็วกว่านี้เนาะ ผมหัวเราะพูดขึ้น แต่แจ็คไม่ตอบ เฮ้ยเพื่อน หลับอยู่หรือไง
ผมหยอกพลางสะกิดไหล่เขา เงียบไป เขาพึมพำกลับมา เสียงของเขาฟังดูโกรธจริงจังจนผมตกใจ ล้อเล่นน่ะ ผมรีบอธิบาย เมื่อคืนไม่ได้นอนพอหรือไง คิวหาอะไรยาวเป็นบ้า กูไม่อยากรอ นักศึกษาคนอื่นเริ่มหันมามองพวกเรา แจ็ครู้ตัวแล้ว จึงหันไปตะคอก มองอะไร มีปัญหาเหรอ เขาตวาดใส่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลัง เด็กผู้หญิงคนนั้นชะงักทันที แล้วรีบคว้ามือเพื่อนแน่น เพื่อนเอ้ย เป็นบ้าอะไรของนายเนี่ย ใจเย็นก่อน ผมตะโกนกลับไป ผมไม่เข้าใจเลยว่าเขาเป็นอะไร นี่ไม่ใช่นิสัยของแจ็คเลยสักนิด แจ็คไม่พูดอะไรสักคำ เขาแค่หันไปทางประตู แล้ววิ่งออกจากตึกไป หลังเหตุการณ์นั้น ผมก็ไม่ได้คุยกับเขาอีก ผมลองพยายามเรียกเขาในชั้นเรียนอยู่พักหนึ่ง แต่ก็เปล่าประโยชน์ พอผ่านไปไม่กี่วัน ผมก็เลิกพยายามไปเลย แล้วพอครบ1 สัปดาห์ แจ็คก็หายไปไม่โผล่มาเรียนอีกเลย คืนหนึ่ง ผมบังเอิญเจออิลิซาตามทางเดิน ตอนนั้นผมเรียนเสร็จทั้งวันแล้วกำลังจะกลับอพาร์ตเมนต์พอดี เฮ้ย อิลิซา ผมเอ่ยทักพร้อมรอยยิ้ม อ๋อ สวัสดีอีธาน เธอยิ้มตอบ แต่ไม่รู้ทำไมรอยยิ้มนั้นทำให้ผมรู้สึกเยียบเย็นวาบ ทั้งที่แฟนของเธอกำลังมีปัญหาแท้ๆ แต่เธอดูมีความสุขเหลือเกิน ผมขยับสายสะพายกระเป๋า ก่อนจะถามต่อ
แล้วแจ็คเป็นยังไงบ้างเหรอ เขาโอเคไหม เอลิซาเงยหน้าขึ้นเหมือนกำลังคิดคำตอบโจทย์คณิต พอหันกลับมาหาผม เธอก็ตอบอย่างอารมณ์ดี เขาสมบูรณ์แบบเลยล่ะ เธอยิ้มกว้าง จริงๆ แล้วดีขึ้นกว่าเดิมอีก อ๋อเหรอ ผมตอบเสียงไม่ค่อยแน่ใจ งั้นถ้าอย่างนั้น ช่วยบอกเขาหน่อยว่า ดีกว่าเดิม เธอกล่าวเน้นทีละคำ ขัดขึ้นมากลางประโยคทำเอาผมสะดุ้ง ผมไม่แน่ใจว่าทำไม แต่อะไรบางอย่างในตัวผู้หญิงคนนี้ จู่ๆก็ดูชวนขนลุก เธอเดินจากไป ปล่อยให้ผมยืนงงอยู่ตรงนั้น ก่อนที่สติจะกลับมา ไร้สาระนะผมคิดในใจ โทรหาเขาอีกรอบก็แล้วกัน ที่ผ่านมาเคยโทรแล้ว แต่เลิกพยายาม เพราะคิดว่าเขาไม่รับแน่ๆ คืนนั้นผมจึงหยิบโทรศัพท์โทรหาเขา ตั้งใจจะถามว่าไปหาได้ไหม แปลกที่เขารับสายทันที โย่ แจ็คกรอกเสียงมาตามสาย เฮ้เพื่อน เป็นไงบ้าง ผมถาม นายต้องการอะไร ทุกอย่างโอเคไหม ช่วงนี้นายดูแปลกๆนะ เงียบไปพักหนึ่ง ฮัลโหล
นายอยู่ห้องไหม คือ ฉันกำลังไปเดี๋ยวนี้
พอแจ็คพูดจบ สายก็ถูกตัดไป ตรงๆนะ ผมรู้สึกหวั่นใจไม่น้อย น้ำเสียงของเขาฟังดูลุกลี้ลุกลน เหมือนคนกำลังพยายามหนีอะไรบางอย่าง ราว 45 นาทีหลังจากนั้น ผมก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง เฮ้ ผมทักพร้อมเปิดประตู มีอะไรหรือเปล่า ผมพยายามทำใจให้สงบที่สุด แต่ทันทีที่เห็นหน้าเขา ก็รู้เลยว่ามีบางอย่างผิดปกติมากจริง ไม่รู้ เขากระซิบ พักสายตาวอกแวกไปมา นายอยู่คนเดียวไหม ผมพยักหน้าแล้วให้เขาเข้ามา เขาทรุดตัวนั่งบนโซฟาเก่าหน้าทีวี คืนนี้รูมเมทผมไม่อยู่ จึงไม่ห่วงว่าใครจะกลับมาเร็วๆนี้ เฮ้ เกิดอะไรขึ้นกับ ปิดไฟก่อน ผมชะงัก แจ็ค นายทำฉันตกใจนะ มันปิดไฟเดี๋ยวนี้ เธอจะได้หาไม่เจอ ผมรีบทำตาม สถานการณ์แย่กว่าที่คิด นายหมายถึงเอลิซาใช่ไหม ผมถาม เสียงสั่นเล็กน้อย เธอทำอะไรนายหรือเปล่า แจ็คไม่ตอบ ผมวางมือบนไหล่เขา เพื่อน ฉันอยากช่วย แต่นายต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเคาะนิ้วทีๆบนต้นขา ดวงตายังจ้องพื้นขณะตอบ
พอแจ็คพูดจบ สายก็ถูกตัดไป ตรงๆนะ ผมรู้สึกหวั่นใจไม่น้อย น้ำเสียงของเขาฟังดูลุกลี้ลุกลน เหมือนคนกำลังพยายามหนีอะไรบางอย่าง ราว 45 นาทีหลังจากนั้น ผมก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง เฮ้ ผมทักพร้อมเปิดประตู มีอะไรหรือเปล่า ผมพยายามทำใจให้สงบที่สุด แต่ทันทีที่เห็นหน้าเขา ก็รู้เลยว่ามีบางอย่างผิดปกติมากจริงๆ ไม่ เขากระซิบ พลางสายตาวอกแวกไปมา นายอยู่คนเดียวไหม ผมพยักหน้าแล้วให้เขาเข้ามา เขาทรุดตัวนั่งบนโซฟาเก่าหน้าทีวี คืนนี้รูมเมทผมไม่อยู่ จึงไม่ห่วงว่าใครจะกลับมาเร็วๆ เฮ้ เกิดอะไรขึ้นกับ ปิดไฟก่อน ผมชะงัก นายทำฉันตกใจนะ มันปิดไฟเดี๋ยวนี้ เธอจะได้หาไม่เจอ ผมรีบทำตาม สถานการณ์แย่กว่าที่คิด นายหมายถึงอลิสาใช่ไหม เธอทำอะไรนายหรือเปล่า แจ็คไม่ตอบ ผมวางมือบนไหล่เขา เพื่อน ฉันอยากช่วย แต่นายต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเคาะนิ้วถี่ๆบนต้นขา ดวงตายังจ้องพื้น ขณะตอบ
มีบางอย่างไม่ปกติกับเธอ เขาสะอื้น ฉันว่าเธอ เข้าลัทธิอะไรสักอย่าง
ผมเลิกคิ้ว รับรู้ได้ว่าเขากลัวจริงๆ แต่เรื่องมันฟังดูเกินเลยไปมาก เธอต้องทำอะไรหนักหนาให้แจ็คถึงเชื่อแบบนี้ ทำไมนายถึงคิดงั้น ผมถาม แล้วนายขอความช่วยเหลือหรือยัง ถ้าเธอทำให้กลัวขนาดนี้ นายไปหาตำรวจก็ได้รู้ไหม ไม่ได้ เขาหันขวับมามองผมจนผมแทบคลื่นไส้ แจ็คกำลังร้องไห้ แต่น้ำตาเป็นสีดำ ตอนแรกผมนึกว่ามองผิด เพราะห้องมืด แต่เขายืนยันสิ่งที่เห็นด้วยคำพูดถัดมา เธอทำให้ฉันเป็นแบบนี้ ไม่รู้ยังไง แต่ฉันรู้ว่าเป็นฝีมือเธอ คืนนั้นเธอเห็นฉันร้องไห้น้ำตาประหลาดนี่ แล้วบอกว่าฉันพร้อมแล้ว หมายความว่าเชื่ออะไรเนี่ย ผมไม่รู้จะตอบเขายังไง เรื่องนี้เกินความเข้าใจผมไปมาก และคงไม่มีคำไหนปลอบเขาได้เลย เดี๋ยวเราหาทางกันได้ ผมพูดขึ้นหลังความเงียบงันยาวนานนาทีเต็ม แต่เราควรโทรหาตำรวจ แล้วนายก็ต้องไปโรงพยาบาลด้วย เรื่องตานายมันไม่ปกติแน่ๆ ต้องให้หมอดู แจ็คยกแขนเสื้อฮุดดี้ขึ้นเช็ดหน้าตัวเอง เธอต้องหาไม่เจอ เขาพูดเสียงเบาลง ถ้าเธอเจอฉัน ฉัน ประโยคของเขาชะงัก เมื่อเราได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าห้องเบาๆ แจ็คกี้ ฉันรู้ว่านายอยู่ในนั้น เสียงผู้หญิงดังขึ้น ได้เวลาไปแล้วนะ ทุกคนรอเราอยู่ เพื่อนนายจะไปด้วยก็ได้ถ้าอยากมา
แจ็คพุ่งลุกจากโซฟา วิ่งทะลุประตูหลัง และหายลับเข้าไปในป่าที่อยู่หลังอพาร์ตเมนต์ แจ็ค รอด้วย ผมตะโกนแต่ไร้ประโยชน์ ผมวิ่งตามเพื่อนพร้อมกด 911 บนมือถือ เล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟัง เพราะเขารับปากว่าจะส่งเจ้าหน้าที่มาด่วนที่สุด ยังไม่ทันตอบอะไรต่อ ก็มีบางอย่างฟาดเข้าที่ศีรษะผม แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นเหมือนฝันร้าย แต่มันคือความจริงล้วนๆ เมื่อผมได้สติ ผมถูกมัดติดกับลำต้นไม้ใหญ่ มีเงาคนหลายคน ยืนล้อมเป็นวงกลมรอบร่างหนึ่งที่ถูกตรึงบนเก้าอี้ พอสายตาเริ่มปรับสภาพได้ ผมเห็นว่าทุกคนสวมเสื้อคลุมยาวสีดำและสวมหน้ากากสีน้ำเงิน ผมเพ่งไปยังคนบนเก้าอี้ นั่นคือแจ็ค ผมพยายามกรีดร้อง แต่ปากถูกปิดเทปไว้ สติผมเริ่มยอมรับความสยองว่า ผมไม่เพียงแค่หลุดเข้ามาในพิธีกรรมลัทธิ แต่กำลังจะได้เห็นการบูชายัญมนุษย์กับตา
หนึ่งในพวกคลั่งศาสนาเดินมาหาแจ็คแล้วถอดหน้ากาก มันคือเอลิซา เธอจับคางเขา ดึงใบหน้าไปใกล้แล้วจูบเขา แจ็คผละออกพร้อมสบถด่า ผมไม่โทษเขาเลย ผมเองก็อยากจะด่าเหมือนกัน แต่ทำไม่ได้ คนคลั่งอีกคนตัวสูงกว่า เปิดหนังสือสีดำเก่าๆ แล้วเริ่มท่องเสียงต่ำ ระหว่างนั้นพวกคลั่งคนอื่นก็กรูกันเข้าใส่แจ็คดังแร้งหิว หนึ่งคนปิดปากเขาไว้ด้วยแถบ สองคนจับเก้าอี้ตรึงไว้ ผมจ้องตาค้างเมื่อเห็นคนที่สี่ดึงเครื่องมือสนิมเครอะคระออกมา มันจ้วงเครื่องมือลึกเข้าไปในเบ้าตาทั้งสองข้างของแจ็ค แล้วค่อยๆ ควักออกมา เลือดหนืดราวกับยางมะตาลทะลักออกจากเบ้าตา สุดท้าย คนที่ควักตาเขาก็สวมหน้ากากสีน้ำเงินให้แจ็ค เขายังไม่ตาย แต่จะทนได้อีกนานแค่ไหนผมไม่อาจรู้
เสียงสวดจากหนังสือยังดังต่อเนื่อง พื้นดินใต้ตัวแจ็คสันสั่นสะเทือน เถาวัลย์ดำมาลึกลับพุ่งขึ้นมาราววัชพืชปีศาจ บางเส้นพันรอบเอว บางเส้นรัดข้อเท้า และหนึ่งเส้นแทงลึกเข้าไปในลำคอเขา ผมกำลังจะหมดสติอยู่แล้ว ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงไซเรนแว่วมาแต่ไกล เสียงนั้นทำให้สาวกที่กำลังอ่านคัมภีร์หยุดชะงัก แกทำอะไรของแกอยู่ไอ้โง่ สาวกอีกคนตะโกนลั่น ถ้าแกหยุดตอนนี้เขามันจะ พื้นหยุดสั่น เถาวัลย์ดำก็ยุบหายกลับลงไปในนรกจากที่มันโผล่ออกมา ทุกอย่างเงียบกริบ สาวกแต่ละคนยืนนิ่งราวรูปปั้น ได้ยินเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ ชวนสยอง ดังจากแจ็ค พวกแกทำให้เขาโกรธแล้วล่ะ แจ็คขู่คำราม นั่นคือประโยคสุดท้ายที่ผมเคยได้ยินจากปากเพื่อนคนนี้ ผมมองเห็นเขากระชากเชือกที่มัดไว้ขาดราวกระดาษ เขาพุ่งเข้าใส่สาวกทีละคน ฉีกกระชากร่างจนชิ้นส่วนกระเด็นเกลื่อนพื้นน้ำค้างเยือกแข็ง สายตาผมเริ่มพร่ามัว เสียงกรีดร้องของสาวกค่อยๆเลือนหายไป ผมได้แต่นึกอยากสลบให้หมดสติไปก่อน ที่จะได้ยินเสียง กรอบหน้าสยดสยองนั้น เสียงกระดูกแตกและอวัยวะถูกแทะกัด เพื่อนเก่าของผมกำลังกินคนเป็นๆ และผมมั่นใจตัวเองว่าจะเป็นรายต่อไป
ผมฟื้นขึ้นมาเมื่อมีตำรวจสาดไฟฉายส่องหน้า เขาฟื้นแล้ว เร็วเข้า เราต้องการหน่วยแพทย์ด่วน ผมยันตัวขึ้นมองไปรอบๆ ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมพึมพำงงๆ รู้ว่าหนูเจอเรื่องหนักมา แต่ช่วยบอกได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น นายตำรวจถาม ปล่อยเด็กไปก่อน ตำรวจอีกนายสั่ง ค่อยสอบหลังจากพาออกจากที่นรกนี่ เด็กคนนี้มีแผลฉีกยาวข้างตัว จริงด้วย ขอโทษนะหนู ผมก้มมองเห็นเสื้อเปียกเลือดตัวเองไปหมด ตอนนั้นยังชาไม่รู้สึกเจ็บ แต่สภาพดูเลวร้าย ตลอดทางไปโรงพยาบาล ผมไม่เอื้อนเอ่ยสักคำ ไม่รู้จะพูดอะไร และยิ่งเลวร้ายเข้าไปอีก เมื่อหมอบอกว่าถึงผมจะรอดชีวิต แต่ไตข้างหนึ่งหายไป ผ่านมาเกิน1 ปีแล้วตั้งแต่เหตุการณ์นั้น ทุกคนคงได้ยินข่าวกันหมด มหาวิทยาลัยถูกตำหนิอย่างหนัก ที่ปล่อยให้เรื่องใหญ่ขนาดนี้เกิดใกล้แคมปัสได้ แจ็ค ดริสคอลยังคงหายสาบสูญ และถูกตั้งข้อหาฆ่านักศึกษา 10 ศพ และพยายามฆ่าอีกหนึ่งศพ ซึ่งก็คือผมเอง ผมเล่ามานานพอแล้วล่ะ จริงๆ ก็แค่ต้องการระบายทุกอย่างออกมาเท่านั้นเอง ถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่า ลัทธินั่นมีไว้ทำอะไร เกิดขึ้นเพราะอะไร หรือพยายามอัญเชิญสิ่งใดกันแน่ แน่นอนว่าแทบไม่มีใครจะสืบต่อ เพราะมันฟังดูเหลือเชื่อเกินไป แต่ผมก็หวังว่าคนที่ได้อ่านอยู่ อาจลองสืบดูบ้าง ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น อย่างน้อยก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังไว้ คุณไว้ใจทุกคนไม่ได้เสมอไปหรอก